สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาซุ่มอีกแล้วนะครับ ที่ต้นไม้แห้งหมายใหม่นะครับ ต้นใหม่ ดูว่าจะมี ให้ล่าไหมวันนี้ เรามาชมกันได้เลยครับ ครับสวัสดี สำหรับวันนี้ก็ จัดไป4แต้มนะครับ ต้นไม้แห้ง เดี๋ยวถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจะไป ถ่ายวิดีโอ ลากกระรอกให้ดูนะครับ กระรอก แต่ <laughs> กระแตหรือเปล่าไม่รู้นะครับทางบ้านผมก็เรียกว่า อีกอย่างหนึ่ง มีวิธีล่าของ ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆจะทำคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ถ้าอยากชมก็ กดติดตามไว้นะครับไม่พลาดแน่ๆว่างๆก็ค่อยไปทำนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้